จำเป็นไหมครับพ่อแม่ต้องมีไฟเ fc ถามมานะครับจำเป็นไหมครับเสีย่ยพ่อแม่ต้องมีไฟพ่อออกมาถึงเก่งนะครับก็ประมาณว่าคือพ่อแม่มันต้องแม่ก็ต้องมีมีคู่เกิดที่มีไฟ นะครับแล้วก็ตัวเขาเองก็พอกตัวเขาเองก็มีไฟจําเป็นไหมพอกมามันถึงจะกิ่งถามว่าจําเป็นไหมนะครับก็ถ้ามันมีได้แบบนั้นก็ดีกว่าที่เราจะเอาพอกับแม่ไม่มีไฟมาทํานะครับมันก็ดีกว่าครับถ้ามันมีไฟมันจะดีกว่าครับถ้ามันไม่มีไฟมันก็จะต้องเป็นการเขาเรียกว่ายังเดาทิศเดาทางแล้วก็ เดาตามสายเลือดไปนะครับผมลุ้นไปเสียงดวงไปวัดดวงไปขนาดว่าพ่อไฟมีแม่ไฟมีมันออกมามันก็ยังไม่เท่าไหร่เลยนะครับผมแต่แน่นอนครับว่านะถ้าพ่อถึงถึงถึงเงินล้านนะครับนะนะพ่อมีไฟล้านนะครับแม่มีคู่เกิดชนล้านโอกาสลุ้นมันก็น้อยกว่านะครับก็คือลูกออกมาเนี่ยอาจจะชนล้านไม่ได้ก็ไปตีก็เงินหมื่นเงินแสนได้ก็โอ้ก็ไม่ไหวจะนับตังค์แล้วครับนะฮะ พูดถึงนะไก่เก่งนี่คือเก่งจริงๆนะครับเก่งจริงๆถามว่ามันจําเป็นไหมถ้ามันมีไฟได้มันจะดีมากอย่างที่ผมเคยบอกไปในหลายคลิปว่าถ้าใครนะครับถ้าใครที่เพาะไก่คือเพาะไก่แบบเน้นเพาะแล้วก็จะไปดูไปหากลุ่มนะผมก็มีกลุ่มนะกลุ่มอยู่หน้าทิกตอกมีลิงก์อยู่กลุ่มตลาดนะครับผมตลาด ทุกสายพันธุ์ลงได้หมดเลยนะครับของผมอยู่หน้าทิกตอกผมนะครับผมใครที่ดูในช่องทางไหนก็แล้วแต่ตอนนี้ก็เข้าไปในทิกตอกก็ได้เสียชานร้อยล้านมีอันเดียวนะครับทิกตอกอันเดียวมันจะมีลิงก์อยู่หน้าทิกตอกครับก็เข้าไปกดลิงก์แล้วก็ท่านก็จะเจอตลาดเขาไปขายได้ครับท่านมีไก่นะครับท่านไม่ใช่ว่าคนตีไก่แล้วชอบเพาะไก่นะครับเพาะขายได้เป็นรายได้ได้นะครับนะครับนะฮะไก่ตัวนึงเนี่ยมันมีต้นทุนอยู่ ประมาณเลี้ยงอย่างเลี้ยงอย่างในต่างจังหวัดเนี่ยจะมีต้นทุนอยู่ประมาณหนึ่งพันบาทไก่ตัวหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าคู่หนึ่งก็ผู้เมียเนี่ยโตมาแปดเก้าเดือนสิบเดือนเนี่ยมีต้นทุนอยู่ประมาณสองพันบาทคู่หนึ่งนะครับในต่างจังหวัดถ้าในกรุงเทพก็จะเป็นสามพันบาทคู่หนึ่งนั่นคือต้นทุนนะคู่หนึ่งโตมาแปดเก้าเดือนสิบเดือน ต้นทุนการจินข้าวการอ,าอะไรของมันต่างๆนานานี่แหละกวามันจะโตได้มาเท่านั้นประมาณสามพันบาทในงเทพคู่ละสามพันนะครับไว้อย่างที่บอกว่าถ้าถ้าจะได้ไก่ถูกต้องพอเพาะเองนะครับพอเพาะเองก็จะรู้นะครับว่าซื้อข้าวซื้ออะไรหมดไปเท่าไหร่เนาะนะครับแล้วถ้าใครอยากจะนะทาไก่ขายอย่างเดียวนะครับทําขายอย่างเดียวหรือทําขายบ้างตีเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับนะถ้าท่านไม่คิด อะไรมากเนี่ยนะนะครับถ้าไม่ได้คิดอะไรเยอะคิดอะไรมากเนี่ยมันมีอยู่สองแบบให้ท่านเลือกเอานะครับผมให้มีสองแบบให้ท่านเลือกเอาแบบที่หนึ่งอย่างน,น้อยมันต้องมีเงินลงทุนนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆมาเพาะเอาไกล่ลุงแถวบ้านไปตีกับแกแกแกตีเสร็จแล้วแกเสมอกับบ้านเอาไปเพาะ นะครับหรือว่าไก่ตัวเมียไปขอเพื่อนมาสองตัวมาเพาะเสียเวลานะผมบอกก่อนเสียเวลานะครับผมการเพาะไก่มันไม่ใช่ว่าเราจะเอาแบบออต้นทุนไม่ต้องลงทุนมันเลยเพาะไปเลยมันก็ได้ไม่เก่งมากหรอกครับนะน้อยตัวมันก็หนึ่งในร้อยอย่างเงี้ยนะครับผมร้อยตัวจะมีตัวหนึ่งอย่างเงี้ยก็เพาะมาเสียเวลาอยู่ดีนะครับผมเอาไว้ต้มกินอยู่ดีนะครับมันต้องลงทุนก่อนอย่างน้อยน้อยก็ มีเงินสักสามหมื่นห้าหมื่นประมาณเนี้ยนะครับประมาณนี้ยม,มันถึงจะเริ่มต้นเพาะไก่ได้นะครับผมอย่างแรกก็คือไปในไป,ไปในส้มฟาร์มใหญ่ๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสามเอี่ยวหรือว่าหนุ่มลงม,ม,มีนะครับโกเซมอะไรเงี้ยคือคู่หนึ่งคือเราจะได้มาตัวเล็กตัวใหญ่ไม่รู้นะครับเราบอกเขาว่าผมอยากได้ไก่ในราคาห้าหมืนบาทเพื่อที่จะเอาไปเพาะ แล้วลูกออกมาก็จะสามารถเอาไปขายนะครับผมไปซุม้มฟาร,ร์มไหนก็ได้นะครับในราคานี้ที่ท่านชอบเนี่ยจะทาชอบก๋อยก็ไปสามเหี่ยวชอบพอม่าก็ไปเสียเฉมหนุ่มลงหมีหรือโกเสมก็ได้นะครับไปซุม้มฟาร,ร์มใหญ่ๆนะครับเอาคู่หนึ่งขอสองตัวผู้เมียสองตัวคู่หนึ่งอย่างน้อยตัวผู้เราก็ได้ได้เลี้ยงเลี้ยงตีเลี้ยงเช็คแหละนะครับผมส่วนตัวเมียเราก็ได้ทำทำลูกทำไข่ หัวห้าหมื่นได้สองตัวเองหรือเสียได้น้อยจังคือคือเราจะเอาสิบตัวห้าหมื่นหรือจะเอาสองตัวห้าหมื่นนะครับผมถามแบบนี้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีการจํานวนเนี่ยมันก็จะมีคุณภาพลดลงจํานวนมากขึ้นคุณภาพลดลงนะครับเหมือนเราซื้อรถขี่แหละนะเราซื้อรถเบนซ์ bm นะ ถ้าใครใช้อยู่จะรู้สามสี่ล้านะห้าล้านคันละห้าล้านเบ้นคันละห้าล้านคันเดียวได้คันเดียวแต่ถ้าซื้อ Fort จ n e r ก็น่าจะได้สามคันห้าล้านนะครับแต่คุณภาพมันต่างกันนะครับแน่นอนเราเราจะได้คุณภาพจริงหรือถ้าเราซื้อห้าหมื่นแล้วได้สองตัวคือเราก็ตามเขาอยู่เนาะนะครับบางทีเราก็ต้องตามเขาบ้างนะครับตาม ดูไก่ดำดูตามลายตามอะไรเขาที่เราเขาลงขายลงแบ่งนะครับเราชอบพ่อไหนยังไงเราก็ไปซื้อตัวนั้นมาคู่หนึ่งนะห้าหมื่นห้าหมื่นคู่หนึ่งอาจจะได้สองเดือนคู่หนึ่งสองเดือนนะก็ได้ก็ไม่เป็นไรหรืออาจจะได้แปดเจ็ดแปดเดือนคู่หนึ่งก็ได้ก็ดีนะครับนะคือเอามาคู่หนึ่งตั้งใจเลี้ยงไปนะครับถ้าคู่หนึ่งถ้าเราเอาตัวเล็กเนะี่ยเราจะได้ สายดีเลยพ่อดีเลย,พเ,ลยเพราะว่าตัวเล็กเขาเขาทางทามเขาทางฟามเขาไม่ได้ลงทุนกับคําว่าโตนะครับผมถ้าคู่ละห้าหมื่นนี้คูยังเก่งนะนะครับผมแต่ถ้าโตแล้วคู่ละห้าหมื่นเนี่ยมันก็จะสู้เล็กไม่ได้นะครับเอาเล็กมาแล้วก็มาตั้งใจพ่อเอานะครับผม <iens> นะท่านอย่าคิดว่าได้น้อยไก่แม่ตัวหนึ่งเนี่ยไก่ตัวเมียตัวหนึ่งเนี่ยถ้าตั้งใจทําถ้าอยากได้จํานวนนะไข่เสร็ ลักยีวันเสร็จนะให้มันเลี้ยงลูกหน่อยจาก10วันเดือนหนึงเสร็จปับ๊บเราก็แยกแม่แยกลูกไม่เกิน10บวันหรอกครับเดี๋ยวตัวเมียก็ไข่อีกท่านก็ประสบอีกมีเงินเกลียข้าวมีเงินซื้อข้าวให้มันกินไหมแค่นั้นเองนะครับไก่แม่นึงเนี่ยนะครับลูกมาเจ็ดแปดตัวอะชุดแรกชุดสก็คือ2เดือนหนชุดสเดือนหชุดอะปีหนึ่งง้มันหชุด ถ้าชุดละแปดตัวประมาณห้าสิบตัวลูกไก่ลูกไก่ห้าสิบตัวตัวเล็กมันก็กินอาหารน้อยแต่ถ้ามันตัวใหญ่มันกินอาหารเยอะนะไม่น้อยนะแม่หนึ่งออกลูกไม่น้อยนะนะครับนั่นแหละคือแบบแรกนะครับไปซื้อแบบนั้นแบบที่สองท่านมีเงินห้าหมื่นหมื่นหนึ่งเนี่ยเอาไปซื้อตัวเมียจากซุ้มฟาร์มใหญ่มาตัวหนึ่งแม่หนึง่ง นะครับสม่ำหน่ยก็ได้อย่างที่ผมบอกชอบแบบไหนส่วนตัวผู้เนี่ยท่านไปซื้อไก่ที่มันตีแพ้ในสนามสี่หมื่นตัวผู้ในราคาสี่หมื่นอาจจะแพ้เงินล้านมาแพ้เงินล้านส่วนมากผงก็เห็นอยู่ประมาณสี่ห้าหมื่นนะสี่หมื่นก็น่าจะขอพี่ๆเขาได้นะครับผมนะครับไก่แพ้สนามเงินล้านมานะครับผมเอา้าไก่แพ้ซื้อมาทำไมเสียไก่แพ้มันเก่งเหรอ เก่งมันทำไมมันแพ้ก่อนที่มันจะไปแพ้เงินล้านอ่ะมันชนะเงินพันเงินหมื่นเงินแสนมาเสียเที่ยวแล้วมันไม่มีหรอกมันไปตีล้านเลยอ่ะมันเคยชนะมาแล้วมันเก่งกว่ามันเก่งกว่าทุกตัวที่เป็นเงินหมื่นเงินแสนนะครับผมแต่มันไม่เก่งกับเงินล้านตัวนั้นเท่านั้นเองแต่ถ้ามันตีเงินล้านตัวอื่นมันอาจจะชนะก็ได้นะครับไก่เก่งอย่างนั้นครับหรือท่านจะเอาเงินสี่หมื่นไปซื้อไก่หนุ่ม คู่เกิดอะไรหรือว่าไก่หนุ่มดาวรุ่งตัวหนึ่งเอามาเพาะล่ะนะครับนะครับแล้วแต่นะครับสำหรับผมผมว่าแพ้ในสนามมีไฟมาเนี่ยดูดูมั่นใจกว่านะครับผมนะแล้วก็ดูเอาดีๆแหละว,ว่าแพ้แบบไหนสำคัญนะนะจิตใจก็สำคัญนะไม่ใช่ว่าคือแพ้ก็ให้มันพอแพ้นะครับไม่ใช่ว่าแพ้ซีซัวไปซื้อนะ นะครับผมไม่ใช่ตีเขาเป็นต่อเป็นต่อหรือวิ่งหนีอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็ไม่เวิร์กนะใจจิตใจไก่ก็สําคัญนะแพ้ก็คือให้มันแพ้แบบโหแพ้นอนเลยอย่างเงี้ยเขาตีนอนเลยอย่างเงี้ยหรือว่าแพ้แบบโอ้โหแมโคโคกินเลยอย่างเงี้ยเออแพ้แบบใจได้อ่ะพอแพ้แพ้แพ้พอแพ้อย่างนั้นเขาไม่คุยเรื่องจิตใจแพ้พอแพ้เขาเรียกไก่ใจดีแล้วแพ้พอแพ้นะ่ก้มหัวหมดุดก้มหัวหมดุดเบนหัวหนี หัวติดสังเวียนไก่พอแพ้ใจมันดีแล้วครับนะมันก็สู้สุดใจของมันแล้วล่ะเราก็รู้บางทีเราแพ้แบบนั้นเรายังแบบโอ้ยยอมเสียนะอ่ะก็เขาเก่งอ่ะเขาเก่งอะยอมรับอืมก็เขาเรียกว่าเสียเงินอร่อยเสียเสียแซบเสียเงินอร่อยถ้าบ้านผมเ็าเรียกโอ้เสียเงินแซบอยู่ถ้าแบบตีเป็นต่อเป็นต่อแลเป็นต่ออยู่สามหนึ่งห้าหนึ่งต่อต่อย่างเดียว แล้วมันก็ต่อต่ออยู่ดีดีวิ่งหนีอย่างเงี้ยโอ้โหนะครับมันเสียเยอะนะไม่น้อยนะต่อแล้วนี้เนี่ยเสียเยอะนะนะครับต้องไปดูดีๆนะครับเอาแบบแพ้นอนแพ้นะ แต่มันก็ตีเขาน่วมเหมือนกันนะอะไรเงี้ยราคาอย่าขาดมากนะครับมานะราคาก็สองหนะึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเงี้ยแต่งตัวต่างโนเนียใส่กันอ่าอันนะั้นคือกก่งทนนั้งคู่ละนะครับผมผมมองอย่างนั้นไนะไก่ที่ตีกันสี่ห้ายกแล้วแพลเนี่ยไม่ค่อยเกิดเลยอันนั้นไม่เก่งทั้งคู่สำหรับผมนะแต่ถ้าตีกัน สี่ห้ายกแล้วพังทั้งสองตัวนี่แสดงว่าเก่งทั้งคู่แน่นอนไก่ไมันต้องตีกันโดนบ้างแหละนะครับแหมนะครับหรือไอที่ว่าตีกันแล้วแพ้ไม่เกิดเนี่ยอาจจะเชิงดีทั้งคู่ก็ได้เลยก็ตีหาช่องตีกันไม่ได้นะครับโอเคนะนะครับก็ประมาณนี้นะครับสําหรับท่านใดที่สนใจอยากจะทำในตามแนวทางที่ผมบอกก่อจัดไปเลยนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะรอดูคอมเมนต์ของ FC ว่าใครมีคนเห็นอย่างไรบ้างนะครับสวัสดีครับ